การวัดโดยใช้เครื่องมือทางกล และเครื่องมือส่วนบุคคล เพื่อหาจุดติดตั้งเครื่องปรับอากาศ ในหัวข้อนี้จะเป็นการฝึกวัดขนาดมิติต่างๆ ของชุดเครื่องปรับอากาศ เพื่อให้ผู้รับการฝึกสามารถใช้เครื่องมือวัดทางกล และเครื่องมือส่วนบุคคลได้ ในส่วนของเครื่องมือและอุปกรณ์มีดังนี้ หนึ่ง Condensing Unit จำนวนหนึ่งชุด สอง Fan Coil Unit จำนวนหนึ่งชุด สาม ตลับเมตร จำนวนหนึ่งอัน สี่ ไขควงแฉก จำนวนหนึ่งตัว ห้า ไขควงแบน จำนวนหนึ่งตัว และมีวัสดุที่ต้องเตรียม มีดังนี้ หนึ่ง แผงยึดคอยเย็น หรือ เพลท จำนวนหนึ่งชุด สอง สกรูยึดแผง ยึดคอยเย็น จำนวนหนึ่งชุด ขั้นตอนการปฏิบัติงาน เริ่มต้นจากเตรียมห้อง หรือแผงฝึกเพื่อวัดความกว้าง ความยาว ความสูง และหาจุดกึ่งกลางห้อง เพื่อทำการติดตั้งเครื่องปรับอากาศตามแบบที่กำหนด จากนั้นวัดความกว้าง ความยาว และความสูงของชุด Condensing Unit แล้วบันทึกผล วัดความกว้าง ความยาว ความสูงของชุด Fan Coil Unit แล้วบันทึกผล ลำดับต่อไป วัดความกว้าง ความยาวของแผงยึดคอยเย็น เพื่อหาจุดกึ่งกลาง จากนั้นวางตำแหน่งแผงยึดคอยเย็นให้ได้ตำแหน่งกลางห้อง แล้วทดลองติดชุด Fan Coil Unit โดยใช้จุดกึ่งกลางจุดเดียวกันกับแผงฝึกหรือห้องฝึกปฏิบัติการ จากนั้นวางตำแหน่งคอยล์ร้อน และทดลองวางชุด Condensing Unit โดยให้ได้ระยะตามแบบ ในขั้นตอนสุดท้าย ให้ผู้รับการฝึก ตรวจวัดระยะการติดตั้งชุด Condensing Unit และ Fan Coil Unit ว่าตรงตามแบบที่กำหนดหรือไม่ แล้วบันทึกผลการติดตั้ง